สวัสดีครับช่างตุ้มครับ เครื่องนี้ผมอัปเดตก่อนทำนะครับ เครื่องมือสอง แต่สภาพใหม่มากนะครับ <coughs> ผมเปลี่ยนแกนกับลูกปืนไปแล้วนะครับ เมื่อเช้านะครับ ลูกค้าสั่งติดชุดร่อนนะครับ เครื่องนี้ผมว่าจะจบสัก 10,000นะครับ แต่ว่าลูกค้าติดชุดร่อนเพิ่มนะครับ ก็เพิ่มอีก 3,000 นะครับ เป็น 13,000นะครับ เครื่องนี้ไม่ได้ส่งไกลนะครับ ลูกค้าจองแล้วอยู่ ไม่ไกลนะครับ ผมไปส่งเองก็จบที่ 13,000นะครับ เดี๋ยววันนี้ได้เทสแน่นอนนะครับ เหลือแค่ผมตั้งระบบชุดร่อนเศษฟางเสร็จนะครับ แล้วก็จะได้เทสกัน ครับลูกค้าที่ อยากได้เครื่องมือสองนะครับ ราคาเบาๆนะครับ แต่ว่าการใช้งานหนักๆนะครับ ก็โทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ 0951697772 นะครับ หรือว่ามีอีกหัวหนึ่งที่ผมกำลังทำนะครับ หัวนั้น ข้างในเห็นไหมครับ สีเหลืองๆครับ ตัวนั้นผมก็ว่าจะติดชุดร่อนเศษฟางเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ชุดพัดลมบดแกลบผมหมดนะครับ ก็รอของเข้าน่าจะประมาณกลางเดือนนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ